สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิว สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะครับ อีกประมาณ แปดร้อยเมตรนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะเดิน ธุดงค์นะครับ เข้าพักชั่วคราวที่บริเวณร้าน ลูกสะใภ้สจนะครับหมูกระทะ อยู่ในเขตอำเภอปะทิวนะครับนี่หลุดเขตอำเภอท่าแซะมาเข้าภายในเขตอำเภอปะทิวแล้วนะครับ
เอาให้เคลียร์ล่วงหน้า
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับฝนตกตลอดต่อเนื่องนะฮะนี่ผมต้องใช้ร่มกลางเลยไม่งั้นโทรศัพท์มือถือแล้วไม้กันสั่นเนี่ยพังแน่นอนนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์พังมาแล้วหนึ่งเครื่องนะครับเมื่อวานนี้โดนฝน โอ้นี่ฮะเป็นรถหน่วยกู้ภัยนะครับ ชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะฮะหรือว่าหน่วยกู้ภัยสายชนจังหวัดชุมพรนะครับก็มาอำนวยความสะดวกนะครับ มาช่วยกันขนน้ำดื่มนะฮะในขบวน นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นกำลังเดินมาแล้วนะครับ โอ้โหเปียกกันทุกคนนะครับนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรือเรือส่งให้ผม
ได้แล้วได้แล้วเห็นแล้วไปเลยเดินเลย
แล้วส่งให้พี่เรื่องทีหลัง แต่น้ำไหมจ้า โอ้ยน่ารักมากคุณลุง โอ้เสื้อไม่ใส่เลย
โอ้นะครับเปียกนะ
เออใส่กันไว้ใส่กันไว้ครับ
สาธุสาธุ
โอ้เก็บไว้ลูกใจอาจารย์พร้อม เก็บโทรศัพท์นะครับ ถ้าไม่เก็บโทรศัพท์อาจารย์จะไม่เมตตานะจ๊ะ
ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะหลวงตาท่านเดิน มาใกล้จะถึงปั๊มปตทแล้วนะฮะนี่อยู่ในเขตอำเภอปะทิวแล้วนะครับ
ไม่โปรยไม่โปรยลูกไม่โปรยจ้ะ ดอกไม้มันเป็นดอกไม้บูชานะครับอาจารย์จะไม่เก็บนะครับ ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าเก็บไว้ก็ได้ครับถอดรองเท้าแล้วเก็บไว้ครับ อ่าโทรศัพท์เก็บเลยจ้า เงยหน้าขึ้นเงยหน้า
นะพี่
โทรศัพท์เก็บลูกโทรศัพท์เก็บจ้า
วางโทรศัพท์ไว้ก่อนเออ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนี่หลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดินผ่านปั๊มปตทนะครับ อีกประมาณสิบ สิบหนึ่งกิโลเมตรนะฮะก็จะถึง จุดพักรถเขาโพนะจุดพักรถเขาโพแต่ว่าหลวงตาบุญชื่นจะเดินถึงไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตผ่านหน้าเพจทั่วไทยนิวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นเจ้าที่นะครับของปั๊มน้ำมันนะครับ สถานีบริการน้ำมันปตทนะครับ อันนี้ปั๊มนี้สาขาไหนเนี่ยสาขาปะทิวป่ะ เขาตีนเป็ด
จังหวัดอะไรเนี่ย
อ่า นี่ปั๊มปตทเขาตีนเป็ดนะครับ
ยังอยู่ในเขตชุมพรต่อแดนประจวบแล้ว
ชุมพรอำเภอปะทิวอำเภอปะทิว
อ่าเข้าประจวบ
อ่า
ยกน้ำถวายเลยจ้าพวงมาลัยพาไปถวายพวงมาลัยพาไปบูชาต่อเลยครับยกน้ำถวาย
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ อ่า นะฮะหลวงตาบุญชื่นพร้อมด้วยครูบาโยนะฮะ ท่านก็เปียกนะครับชุ่มไปหมดเพราะว่าฝนตกนะฮะ อ่ายกสองมือเลยจ้ะ ยกได้ยกเลยนะยกได้ยกเลยครับไม่ต้องก้มครับเงยหน้าเงยหน้าเลยเออท่านจะได้ไม่ต้องก้มเคาะนะครับ เงยหน้ายกสองมือประเคนของสองมือจ้าเงยหน้าเลยไม่ต้องก้มนะ ท่านจะได้ไม่ต้องก้มมาเคาะให้นะครับ อ้าว ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบไม่ต้องโอ้ย ช้าไปช้าช้าโอ้ย ไม่ได้ฮะ ถ้ากราบ กราบนี่กราบร้อยคนนี่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ นะหลวงตาท่านก็ต้องหยุดนะฮะ ก็ฝากบอกกันนิดนึงนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับยกมือไหว้พอนะครับเพราะว่าท่านเดินธุดงค์นะครับ นี่ท่าน เดินช้าเพื่อขอให้พรครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่ากราบเลยนะครับถ้ากราบนี่ท่านต้องหยุดด้วยนะฮะทำให้ท่านเดิน ได้ช้าลงนะครับ แล้วขณะนี้อยู่ในเขตปะทิวแล้วนะฮะ เราผ่านปั๊มปตทเขาตีนเป็ดมาแล้วนะครับ เนี่ย นะหลายคนก็นะฮะบอกว่าเอ๊ะบิ๊กบังทำไมไม่เดินไลฟ์สดเลยนี่เดินให้แล้ว นะครับ ภารกิจเยอะนะครับต้องดูสถานที่พักจำวัดด้วยพักชั่วคราวด้วย นะครับเตรียมสถานที่ช่วยพี่นันช่วยพี่สุริยา ก็เดินได้ไม่ตลอดนะฮะ เหมือน ครั้งก่อนๆนะฮะแต่ว่าก็พยายามจะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวภาพทั่วไทยนิวชัดแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็น คุณภาพของกล้องแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมถึงระบบไม้กันสั่นนะครับ ที่ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ทำเพื่อแฟนคลับนะฮะแฟนข่าวทั่วไทยนิวแน่นอนนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะนี่หลวงตากำลังจะเดินเลี้ยวเข้า นะครับร้านลูกสะใภ้สจนะฮะ ร้านลูกสะใภ้สจนี่โอ้โหสจนั่งรอเลยเนี่ยสจเนี่ยเสื้อเหลืองสจลันนะฮะสจลันนะฮะนี่ พื้นที่ชุมพรนี่ใครไม่รู้จักไม่ได้เลยนะฮะ สจสจโกติเนี่ยอ่า เป็นสจด้วยเจ้าของร้านด้วยนะฮะ
น้ำถวายเลยครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นวงศาคณาญาติของสจรันทั้งหมดเลยนะฮะนี่เจ้าของร้านนี้นะครับ นิมนต์พี่เทพขวางขวางขวางไป
จำวัดที่นี่ไหมเดี๋ยวเดินต่อใช่ไหม
เดินไปเดินไปเดินเดินนำเลยเดินนำเลยเลยเดินนำไป เดินนำไป เออนี่น้องๆนะครับหน่วยกู้ภัยนะฮะสายชน ชุมพรการกุศลนะครับนี่มา โมทนาบุญด้วยนะครับ ขวางพี่เทพขวางพี่เทพขวางหลบพี่เทพหลบพี่เทพหลบเลย อ่าอนุโมทนาบุญนะครับ นิมนต์ครับ พิทยาพาเข้า นะครับว่านะครับเป็นบ้านของลูกชายสจนะครับเนี่ยคนนี้นะฮะลูกพี่รันโอ้โหนี่หล่อกว่าพ่ออีกนะฮะชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อน้องรุตน้องรุตครับ
น้องรุตนะน้องรุตโอเคนะฮะเป็นลูกของพี่รันนะพี่สจรันนะ บ้านเลขที่เท่าไหร่หลังนี้บอกพี่
บ้านเลขที่สามทับสอง
สามทับสองพูดเบาๆเดี๋ยวคนได้ยินเยอะ <laughs> โอเคโทรศัพท์เจ๊งแล้วนะฮะโอเค อ่านี่ก็เป็นอ่าลูกสะใภ้สจชื่ออะไรชื่ออะไร
แป๋วค่ะ
คุณแป๋วนะอ่าโอเคขอบคุณมากนะฮะน้องแป๋ว นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อ่ะผมคงหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เดี๋ยวหลวงตาจะพักให้คณะติดตามพักทานข้าวที่นี่ สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับขอบคุณทุกท่านครับและนี่คือทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวสวัสดีทุกท่านครับ